ขอหน่อย ขอหน่อย อยากกินมะพร้าว ขอหน่อยเร็ว ขอมะพร้าวหน่อย แบ่งกินหน่อย แบ่งกินด้วย เร็วๆ แบ่งกันกินหน่อย กินคนเดียวไม่ได้นะ เร็ว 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 แบ่งกินหน่อยสิ แบ่งมะพร้าวกินหน่อย แบ่งมะพร้าวกินหน่อยสิ เร็วๆ ขอกินหน่อย กินคนเดียวไม่ได้นะ เร็ว ขอกินหน่อย ขอกินหน่อยสิ แบ่งกันหน่อยสิ เร็ว แล้วมืดแล้ว แบ่งกินหน่อยสิ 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 เอาแล้ว เอาละ มืด เอาไปแล้วนะ มืด เอาไปแล้วนะ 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 มืดนะ เอาไปแล้วนะ